สวัสดีครับ เราก็จะมาดูตัวต่อไปก็จะเป็นงานโครงสร้างพื้นนะครับ เราเปิดหน้าจอเราก็เปิดถอดแบบพื้นมา เราก็จะมีให้ด้วยกันทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ เป็นพื้นเสริมตะแกรงนะครับ พื้นเสริมทางเดียวนะครับ แล้วก็ พื้นเสริม 2 ทาง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะ ต้องป้อนข้อมูลกันอย่างไรบ้าง สมมุติว่าเรามี S1 นะครับ S1 เป็นพื้น ตะแกรงกันแล้วกันนะครับ เราก็มาดูตัวนี้นะครับ เราจะต้องใส่ความหนาของพื้นลงไป นะครับ ใส่ความหนาของพื้นลงไปนะครับ มาดูตัวอย่างตัวนี้เป็นพื้นเสริมตะแกรงสมมุติว่า 10 เซนนะครับ 10 เซน แล้วก็สป้อน ตัวนี้ต้องใส่ความหนาของทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นทั้ง 4 ตัวก็ต้องใส่นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ถ้า เป็นพื้นชั้นล่างเนี่ย มันจะไม่คิดแม่แบบให้นะครับ ก็พื้นชั้นล่างที่ติดดินนะครับ ก็มาใส่ช่องนี้นะครับลองดูก่อนกันแล้วกันนะครับ สมมติเป็นพื้นชั้นล่างเราคิดพื้นที่รวมของ S1 มาได้ประมาณสัก 20 ตารางเมตร นะครับ ตรงนี้ที่เป็นพื้นตั้งแต่ชั้น 2 ขึ้นไปเห็นไหมฮะ ก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าเป็นพื้นที่วาง วางอยู่บนดินนะครับ แล้วตรงนี้พื้นสำเร็จรูปก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้มาดูว่า เหล็กเสริมนะครับ ทั้งด้านสั้นด้านยาวนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น 9 มิลนะครับ ตะแกรง 20 ทั้งคู่เลยนะครับ 9 มิล เราก็ใส่เหล็ก 9 มิลลงไปนะครับ ระยะ 20 แค่นี้ครับหมดแล้ว ง่ายๆ ทีนี้เราจะประมวลผลทำอย่างไร นะครับ มีข้อมูลเก่าอยู่ลบออกไปนะครับ เสร็จแล้วทำการประมวลผล มันก็จะ บอกมาให้นะครับว่าเป็นพื้นหนา 10 เซนนะครับ S1 นะครับ 20 ตารางเมตร คอนกรีตที่ใช้ประมาณ 2 คิว นะครับ แล้วเหล็ก 9 มิลนะครับ ก็ 99.8 กิโล นะครับ จะไม่มีคิดไม้แบบให้ในกรณีที่ วางบนดินนะครับ ทีนี้มาดูพื้นตัวต่อไปก็จะเป็นพื้น เสริมทางเดียวนะครับ เราก็ใส่ สมมุติว่าเป็น S2 นะครับ มาดูว่ามันหนาเท่าไหร่ นะครับ หนา 10 เซนเหมือนกันนะครับ มีเหล็กตะแกรง9 20 นะครับ โอเคเราก็มาดู สมมุติว่าตัวนี้ เราจะต้องใช้เป็นพื้นลอยละ นะครับ พื้นลอย สมมุติว่ามี 30 ตารางเมตรนะครับ โอเคก็ใส่ไป ตรงนี้เหล็กเสริมข้างล่างที่เป็นตะแกรง9ระยะ 20 นะครับ 9 ระยะ 20เราก็ใส่ 9 ระยะ 20 นะครับทีนี้มาดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเหล็กเสริมพิเศษทางเดียวเนี่ยให้เติมที่ช่องนี้นะครับตรงนี้บอกว่าให้ใส่ 1 หรือ ถ้าในกรณีที่เป็นเหล็กเสริมทางเดียวให้ใส่เลข1นะครับแต่ถ้าเกิดว่า 2 ทางตัวนี้ให้ใส่เลข0ไป อันนี้เนี่ยเรากำลังคิดเหล็กเสริมทางเดียวนะครับเราก็ใส่เลข1ลงไป นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน2ช่องนี้ใส่เลข1มาดูเหล็กนะครับเหล็กของตัวนี้ก็จะเป็น9ระยะ20เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เราก็ใส่9ระยะ20ไป9ระยะ20นะครับ เหล็ก9มิล นะครับ ป้อนแค่นี้ครับเสร็จแล้วสำหรับพื้นเสริมทางเดียวนะครับแล้วก็ประมวลผล นะครับ ส่วนตัวต่อไปเป็นพื้น2ทางบ้างสมมุติเราให้เป็น S3 นะครับ S3 มาดูตัวนี้20 ทั้งหมดเลยทั้งเหล็กเสริมตะแกรงพื้นนะครับทั้งเหล็กเสริมด้านสั้นด้านยาวใช้20หมดเลย เราวิธีป้อนเราก็ป้อนแบบนี้ครับ ตัวนี้10สมมุติว่าเราให้เป็น40ตารางเมตรนะครับ โอเค ก็เสริมตะแกรงก็9เหล็ก9มิลระยะ20นะครับ โอเคแล้วก็ ถ้าในกรณีที่ มันไม่ใช่9มิลมันไม่เท่ากันทั้งสองด้านเราก็จะเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้แทนสมมุติว่าเป็น ด้านหนึ่งด้านสั้นเป็น9มิลระยะ20อีกด้านยาวเป็น9มิลระยะ15เราก็ใส่แบบนี้แต่ตัวนี้ก็ต้องใส่0ไปนะครับไม่งั้นมันจะเบิ้ลเข้าไป นะครับโอเค แต่ในโจทย์ตัวอย่างเราให้มาเป็น9มิลระยะ20ตรงนี้ใส่0ไปนะครับ ทีนี้มาดู เหล็กเสริมพิเศษนะครับ ทางด้านสั้นและด้านยาวก็จะเท่ากันหมด นะครับ9ตัวนี้ เราคิดเป็นพื้น2ทางใส่ศูนย์ไป นะครับ แล้วก็จะมีด้านนี้ก็จะ เสริมกันการแตกร้าวก็9มิลระยะ20เหมือนกันนะครับ โอเคแค่นี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับพื้น สองทางนะครับแล้วก็ทำการประมวลผล ทีนี้มาดูตัวต่อไปในกรณีที่เป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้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 นะครับเราอาจจะต้อง จะใส่เหล็ก6มิล at 20หรือ ถ้าเกิดเป็น Y mate นะครับ เราก็ มีวิธี ป้อนให้นะครับ โอเค มาดูตัวต่อไปก็เป็น PS สมมติให้เป็น PS กันแล้วกัน นะครับเป็นพื้นสำเร็จนะครับความหนาของท็อปปิ้ง5เซนนะครับ ช่องนี้ต้องไม่มีแล้วจะเป็นพื้นสำเร็จสมมุติว่าเราคิดพื้นสำเร็จมาได้ประมาณสัก100ตารางเมตร นะครับ เหล็กเสริมตะแกรงเมื่อกี้นี้ในแบบเขาใช้6มิลระยะ20นะครับทีนี้ เรามาดูว่า ไอ้ตัวเหล็กเสริมพิเศษเนี่ยที่จะล็อกหัวพื้นไว้ หรือจะด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับตัวนี้นะครับเราก็มาดูว่าเราก็วัด หาความยาวของตัวที่จะเสริมนะครับ ว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามารวมกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็น6มิลระยะ15เซนสมมุติว่าผมให้ ยาวตัวนี้นะครับตัวนี้มันสลับเส้นเส้นเว้นเส้นนะครับ ตัวนี้ให้60เซน สมมุติว่าให้60เซนนะครับ เราก็มาป้อนตรงนี้เลยนะครับเป็นขนาดเหล็ก6มิลนะครับ จะ6มิลหรือจะ9มิลก็แล้วแต่แบบจะระบุระยะ30เซนความยาวเหล็ก60เซน นะครับ สมมุติว่าเรารวม ความยาวของส่วนที่จะเสริม เหล็กตัวนี้ นะครับได้สักประมาณ75เมตรในแบบถ้าในแบบเราวัดได้75เมตรก็ใส่75เมตรลงไปนะครับเสร็จแล้วทำการประมวลผล นะครับเอาเดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี นะครับ ตรงนี้ไม่มี นะครับ จะมีแค่เหล็กเสริมตัวนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เป็น Y mesh ตัวนี้ก็ต้องใส่ศูนย์ไปนะครับ ใส่ศูนย์ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาพื้นที่ของพื้นสำเร็จเนี่ยไปเป็นพื้น เท่ากับพื้นที่ Y mesh ได้นะครับแต่ตัวนี้ในแบบเราระบุไว้ว่าให้ใช้6มิล20ระยะ20ตะแกรงนะครับตัวนี้นะครับเป็นตะแกรง ทางด้านสั้นด้านยาวเท่ากันนะครับก็เป็นตะแกรงโอเค ครับแล้วเราก็ทำการประมวลผล นะครับ เสร็จแล้ว หลังจากที่ประมวลผลเสร็จ เราก็ทำการ รวมปริมาณ นะครับ พอรวมปริมาณได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งไปเก็บที่หน้า รวมปริมาณงานโครงสร้างซึ่งมีงานฐานรากคานเสารออยู่แล้วนะครับ โอเค ส่งไปครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่ายังมีเหลืองานบันไดกับงานผนังค.ส.ล.อีก เราก็โฮไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็สำหรับงานพื้น นะครับงานโครงสร้างพื้น คอนกรีตเสริมเหล็กก็มีอยู่เท่านี้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปในงานถอดบันไดกับ ถอดแบบผนังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปงานพื้นก็จบแต่เพียงเท่านี้